คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันค่ะ ให้นุ่ม ค่ะอย่างนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะ น้ำมะนาวใส่ก่อน จะทำให้เนื้อนุ่ม ไปค่ะท่านผู้ชมทานด้วยกันนะคะ นะคะ อืม อืม นี่ค่ะ นี่คือเครื่องเครื่องในนะคะเครื่องในก็จะประกอบไปด้วย อ่านะคะเนื้อไม่แข็งหมูไม่แข็ง เนื้อที่เราสับแล้วจะไม่แข็งนะคะ จะทำให้นุ่มนะคะ คอยสุกสุกแล้ว สุกแล้วบีบน้ำมะนาวนะคะ สุกแล้วบีบน้ำมะนาวใส่ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็เหมือนกันนะคะตามใจชอบเลย นะคะ ก็ผสมเข้ากันค่ะผสม จะหอมมากๆนะคะ นะคะ จะหอมในน้ำซุปนี้นะคะ น้ำมะนาวใส่ก่อน จะทำให้เนื้อนุ่ม นะคะใช้เวลาไม่นาน จะชิมให้ดู ชิมให้ดูนะคะ นะคะเนื้อไม่แข็งหมูไม่แข็ง เนื้อที่เราสับแล้วจะไม่แข็งนะคะ จะทำให้นุ่มนะคะ อันนี้แหละค่ะส่วนที่จะอร่อยนะคะส่วนที่จะอร่อยก็อยู่ตรงนี้แหละนะคะ ใส่ไม่ขมแล้วก็หนัง หนังนะคะ นะคะเนื้อไม่แข็งหมูไม่แข็ง เนื้อที่เราสับแล้วจะไม่แข็งนะคะ จะทำให้นุ่มนะคะ น้ำซุป น้ำซุปก็จะเป็นน้ำที่ต้มต้มเครื่องในนี่นะคะ แล้วก็ต้มตะข่าไคร้ใส่จะหอม ไปค่ะอร่อยน้ำด้วยกันมีแตงโมด้วยจ้า นะคะ <laughs> ไปเลยค่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ จะหอมในน้ำซุปนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือเครื่องเครื่องในนะคะ เครื่องในก็จะประกอบไปด้วย อ่า ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ข้าวคั่วพริกป่น พริกป่นนะคะ ใจชอบ เค็มมากเค็มน้อยนะคะ นี้ไม่มีการตายตัวอยู่ที่ รสชาติใครชอบนะคะ นะคะใช้เวลาไม่นาน จะชิมให้ดู ชิมให้ดูนะคะ กระเทียม กระเทียมหอมแดง นี่ค่ะนี่กระเทียมหอมแดงเวลาเราชิมมันจะกรุบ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 อร่อยนะ หนังหมู ต้มแล้วต้มเปื่อยแล้วมา ต้มเปื่อยแล้วมาหั่นเรียบร้อยนะคะต้มเปื่อย ต้ม นี่ค่ะ นี่คือเครื่องเครื่องในนะคะเครื่องในก็จะประกอบไปด้วย อ่านะคะเนื้อไม่แข็งหมูไม่แข็ง เนื้อที่เราสับแล้วจะไม่แข็งนะคะ จะทำให้นุ่มนะคะ ใจชอบ เค็มมากเค็มน้อยนะคะนี้ไม่มีการตายตัวอยู่ที่ รสชาติใครชอบนะคะ นะคะเนื้อไม่แข็งหมูไม่แข็ง เนื้อที่เราสับแล้วจะไม่แข็งนะคะ จะทำให้นุ่มนะคะ คอยสุกสุกแล้ว สุกแล้วบีบน้ำมะนาวนะคะ สุกแล้วบีบน้ำมะนาวใส่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ข้าวคั่วพริกป่น พริกป่นนะคะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ข้าวคั่วพริกป่น พริกป่นนะคะ หนังหมู ต้มแล้วต้มเปื่อยแล้วมา ต้มเปื่อยแล้วมาหั่นเรียบร้อยนะคะต้มเปื่อย ต้ม นี่ค่ะ นี่ ชิมอย่างนี้เลย เนื้อหมูที่เราได้มาแล้วเราจะมาสับนะคะสับแล้วเราจะเอาไปคั่วคั่วให้สุกนะคะเนี่ยท่านผู้ชมจ๋า คั่วให้สุก คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมรส ชิมรสนะคะเพราะทุกอย่างเราเตรียมพร้อม หมดเรียบร้อยแล้วไม่ใช้เวลาไม่นาน ตามใจชอบเผ็ดมากน้อยนะคะตามใจชอบเลยเผ็ดมากเผ็ดน้อย ตอนนี้เราไม่ไม่เผ็ดนะคะทำไม่เผ็ด ให้นุ่ม ค่ะอย่างนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็เหมือนกันนะคะตามใจชอบเลย นะคะ ก็ผสมเข้ากันค่ะผสม นี่ค่ะ นี่ ชิมอย่างนี้เลย คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมรส ชิมรสนะคะเพราะทุกอย่างเราเตรียมพร้อม หมดเรียบร้อยแล้วไม่ใช้เวลาไม่นานใจชอบ เค็มมากเค็มน้อยนะคะนี้ไม่มีการตายตัวอยู่ที่ รสชาติใครชอบนะคะ นี่ หอมกระเทียม กระเทียมหั่นชิ้นหยาบนะคะหั่นชิ้นหยาบ หยาบอย่างนี้เลย คอยสุกสุกแล้ว สุกแล้วบีบน้ำมะนาวนะคะ สุกแล้วบีบน้ำมะนาวใส่ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็เหมือนกันนะคะตามใจชอบเลย นะคะ ก็ผสมเข้ากันค่ะผสม ใจชอบ เค็มมากเค็มน้อยนะคะนี้ไม่มีการตายตัวอยู่ที่ รสชาติใครชอบนะคะ เปื่อยแล้วมาหั่นเรียบร้อยนะคะ หั่นเรียบร้อย จะหอมมากๆนะคะ ให้นุ่ม ค่ะอย่างนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะ หนังหมู ต้มแล้วต้มเปื่อยแล้วมา ต้มเปื่อยแล้วมาหั่นเรียบร้อยนะคะต้มเปื่อย ต้ม ตับนะคะตับตับแล้วก็ใส่เข้าไป ตับใส่เข้าไป มี ไส้ไม่ขมนะคะไส้ไม่ขม นะคะใช้เวลาไม่นาน จะชิมให้ดู ชิมให้ดูนะคะ จะหอมมากๆนะคะ ผสมเข้ากัน ผสมเข้ากันดีแล้วตามด้วย ต้นหอม หอมที่เราหั่นไว้มีผักชี คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันค่ะ นี่ หอมกระเทียม กระเทียมหั่นชิ้นหยาบนะคะหั่นชิ้นหยาบ หยาบอย่างนี้เลย อร่อยค่ะ ผักข้างควายสุกสุกแล้ว สุกแล้วบีบน้ำมะนาวนะคะ สุกแล้วบีบน้ำมะนาวใส่ไปค่ะอร่อยด้วยกันมีแตงโมด้วยจ้า นะคะ <laughs> ไปเลยค่ะโอเคนะคะสวัสดีจะหอมมากๆนะคะ ใส่ไม่ขมแล้วก็หนัง หนังนะคะให้นุ่ม ค่ะอย่างนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะ น้ำมะนาวใส่ก่อน จะทำให้เนื้อนุ่มคนให้เข้ากันแล้วก็ชิมรส ชิมรสนะคะเพราะทุกอย่างเราเตรียมพร้อม หมดเรียบร้อยแล้วไม่ใช้เวลาไม่นาน อร่อยค่ะ ผักข้าง สวัสดีค่ะ